ค่ะเดี๋ยว2นาทีนะคะเราสรุปลักษณะอากาศ7วันข้างหน้าจากนี้ไปก่อนนะคะท่านผู้ฟังค่ะ
ครับก็ในช่วงวันนี้นะครับในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยเองโดยภาพรวมยังเน้นอากาศร้อนถึงร้อนจัดอยู่นะครับแต่ว่าแนวโน้มฝนจะเริ่มมีเข้ามามากขึ้นในช่วงประมาณวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับแต่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเนี่ยจะเน้นในช่วงวันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 นะครับในช่วงที่มวลอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดแล้วก็มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดนำความชื้นเข้ามาด้วยนะครับก็ให้ระวังในช่วง 2-3 วันข้างหน้านี้หลังจากวันที่ 10 ไปแล้วเนี่ยในพื้นที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังมีลักษณะของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดปกคลุมอยู่นะครับก็เลยทำให้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดเป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องในเรื่องของอากาศร้อนถึงร้อนจัดเนี่ยในช่วงหลังวันที่ 10 ไปแล้วเนี่ยก็คงจะโอกาสยังไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าน่าจะยังมีฝนได้ต่อเนื่องอากาศอาจจะไม่ร้อนเท่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแต่ที่จะเน้นร้อนก็คือวันนี้อาจจะต่อวันพรุ่งนี้ในบางพื้นที่ของภาคเหนือภาคกลางได้อยู่นะครับ
ค่ะต้องติดตามนะคะในเรื่องของสภาพอากาศนะคะจากนี้ไปนะคะพายุฤดูร้อนกระทบบ้านเรา 8 9 10 นะคะก็ขอให้เฝ้าระวังในเรื่องของฝนฟ้านะคะก็อาจจะได้ไม่ได้ปริมาณน้ำกันเยอะเท่าไหร่แต่ว่า
ใช่
เรื่องของแถมเข้ามาไม่ว่าลมนะคะลมกระโชกแรงอย่างนี้ก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องเป็นอันตรายนะคะ
ครับ